โอเคค่ะแอปเปิลมีนต้องบอกเลยเราจะมีแบบว่าเปิดเรื่องเลยสำหรับพวกเราเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
โหวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตอนแรกวันที่ถ่าย วี ที อาร์ เนี่ยแอฟก็รู้สึกแบบว่านอนไม่หลับแล้ว เพราะว่าเราจะได้แบบว่าแสดงกับน้องครั้งแรกเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะคะ จนมาวันนี้ก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่จับมือกันแน่นมากนะคะ น้องมิมนี่แบบมือเย็นเลย
น้องบอกน้องมิมคือน้องใหม่จริงๆแบบใหม่เลย
ใช่ค่ะ
บ้างของเราสำหรับเรา
นี่เป็นครั้งแรกของ การก้าวเข้าเส้นทางบันเทิงจริง ๆ แล้วก็ หนูสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราสองคนละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็พยายามนัดกันบ่อยๆนะ พยายามแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วก็แบบว่ามีอะไรแชร์สิ่งที่ชอบ จะได้รู้ว่าเราแบบชอบอะไรเหมือนๆกันบ้างแบบอยากไปที่ไหนบ้าง แล้วก็แบบ manifest หน่อยว่าแบบเอ้ยอนาคตเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างงี้
แสดงว่าตอนนี้สนิทกันมากขึ้นแล้ว
สนิทสนิทมากค่ะเล่าเล่าทุกอย่างให้กันฟังหมดค่ะ
สนิทแล้วค่ะ
กับบทที่ได้รับล่ะคะ เรามีการเตรียมตัวทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็มีอ่านนิยายค่ะ มีอ่านนิยายแล้วก็พูดคุยกันว่า character ของพี่ดีนกับน้องโรสเนี่ยมันแบบเราเหมือนเหมือนเราไหมแล้วก็มีอะไรที่ต่างอย่างอย่างมิ้มคิดว่าเป็นไง
อย่างของหนูตัวโรสเขาจะแบบ มีความอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ว่าไม่อ่อนแอ
แล้วตัวเราอะคะ
ซึ่งตัวหนู character หนูจริงๆแล้วชอบอะไรที่ adventure ค่อนข้างที่จะแบบออก จริงๆก็ แมนๆนิดนึงค่ะ ซึ่งหนูต้องลดตรงนี้ลงมาค่ะ
แอปเปิลในฐานะรุ่นพี่เราให้คำแนะนำกับน้องใหม่ยังไงบ้าง
โอ้แนะนำทุกอย่างเท่าที่จะแนะนำได้ค่ะ แล้วก็เวลาที่แบบน้องกังวลหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบมีพี่อยู่ข้างๆแบบพยายามให้ comfort zone เขาอะค่ะ
เรามองเคมีคู่เราเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเรื่องเคมีนี้ต้องต้องให้คนอื่นมองไหมคะ แต่ว่าส่วนตัวถ้าเป็นนิสัยใจคออย่างเงี้ยค่ะ คือแบบคลิกกันมากแบบแบบเข้ากันง่ายมากๆค่ะ
อันนี้พี่แอปเปิลจับจับมือแล้วจะใจเย็นขึ้นหรือยังไงคะอันนี้คือแบบ
คือน้องจะมีความแบบ panic นิดนึงค่ะ แล้วก็ มือจะเย็นแบบมือจะสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องต้องให้ ความอบอุ่น
จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยกันเราเป็นประมาณไหน moment ไหน เคมีที่ว่าแบบ
พูดบ้างพูดบ้าง
เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมองว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็น moment ที่พี่สาวดูแลหนูได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่หนูสงสัยอะไรหรือว่า อยากรู้อะไรพี่แอฟ อยู่ข้างๆหนูเสมอค่ะ
แสดงว่ามิ้นเป็นคนที่อ้อนมาก
อ้อนไหมพี่แอฟ
พี่แอฟน้องอ้อนไหม
ดีมากๆค่ะ
เออ เหมือนดูดูว่ามิ้มเป็นคนอ้อนแอปเปิลมากกว่า
ใช่ค่ะ อย่างเมื่อกี้ตอนที่จะลงมาน้องก็บอกว่าพี่แอฟหนูขอกอดหน่อยแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอจับมืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ส่งพลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคู่เราแบบมาเป็นคู่แรกด้วยเมื่อกี้ รู้สึกยังไงบ้าง
โหสิ่งแรกที่ที่ที่เกิดขึ้นกับแอฟคือความกดดันค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนคาดหวังเยอะมากๆ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันดีที่สุดให้คนเชื่อว่าเราเป็นพี่ดินและน้องโรสตัวจริงที่ที่มาเพื่อบทนี้จริงๆค่ะ
อยากให้ฝากติดตาม
ติดตามเนาะ
ความน่าดูน่าชมของ
คู่เรา
คู่เรา
เริ่มก่อนเลย
ก็ฝากทุกคนติดตามโปรเจกต์ Four Element ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องวิวาปัตตภีด้วยนะคะ พี่ดินกับน้องโรสค่ะ
แอฟค่ะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ ทั้งโปรเจกต์ Four Element นะคะ แล้วก็คู่ของเราเรื่องวิวาปัตตภีนะคะ ก็จะได้ชมกันนะ อย่างที่บอกทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งทางช่อง
สองทุ่มครึ่ง
เจ็ด เอช ดี ค่ะ
แอปเปิลอีกเรื่องนึงขออนุญาตถามได้ไหม
ขอขออนุญาตน้องมิ้นได้ไหมคะ
ขออนุญาตมินด้วยนะลูก
เห็นว่าลุควันนี้นิชาช่วย create
เห็นว่าลุควันนี้นิชาเพื่อนรักเป็นคนดูแลให้ทุกอย่าง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีปรึกษาค่ะ เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเวลาที่ที่จะออกงานหรืออีเวนต์ถ้าบางทีเราต้องการแบบว่า เอ่อคำแนะนำนะคะ เราก็จะถามกันว่าส่งชุดไปให้ดูว่าชุดนี้โอเคไหมลุคนี้จะทำผมยังไงรองเท้าจะเป็นยังไง อย่างรองเท้าเนี่ยนิชาก็ส่งรองเท้ามาให้แอปก่อนนะมามาให้ลองว่าของที่นิชามีเหมาะกับแอปหรือเปล่าหรือแอปจะใส่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นว่าตอนนี้ทำหน้าที่เป็นสไตลิสต์ให้เพื่อนเลยนิชา
เป็นความสุขของเขาค่ะเขาเขาชอบวงการแฟชั่นเขารักการแต่งตัว น้องมิมก็เห็นนิชาเป็นไอดอลนะคะ ฝากฝากบอกรักนิชาตลอดชอบนิชามาก
แล้ววันนี้ลุคที่นิชาเสกให้แอปเปิลเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
สวยไหมน่ารักไหม
หลงเลยค่ะ
โอ้
โอ้
โห
ก็คือนอกนอกจากจะพากันไปกินหม่าล่าแล้วเราก็เยียวยากันเรื่องอะไรพวก
เออ ดูแลกันแล้ว
ใช
นี้เนาะ
่ค่ะ support กันเสมอค่ะ
ยังดูแลเรื่องแบบนี้ด้วย
จริงๆวันนี้เขาเขาจะมาด้วยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาติดอีเวนต์มาไม่ทัน ก็ฝากดอกไม้มาค่ะ
ต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พวกพวกเรา support กันเสมอค่ะ
เอ๋ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ กลางค่ะ
เดี๋ยวขอหันฝั่งนี้หน่อยนะคะ ขอหันฝั่งนี้หน่อยนะคะ